ชอบโครงการนี้แล้วใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ย
เราก็หาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วเราก็เห็นว่าพี่ระดาก็ดูแลลูกค้าโครงการนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลยก็เลยติดต่อไป
ใช่
ก่อนหน้านี้เราผิดหวัง เรายื่นกู้บ้านหลังนี้กู้ไม่ผ่านไม่รู้ว่าเพราะอะไรพอเรามายื่นกู้กับพิรดาเราทำเรื่องไปประมาณ 15 วันเราก็ทราบผลเลยว่าบ้านกำลังรอการประเมินแล้วนะก็ดีใจค่ะ ดีใจที่เราเลือกพิรดาทำเรื่องการซื้อบ้านให้เราค่ะ
ไม่กลัวเลยครับ
คือจิ๊บติดตามพี่ระดามาตลอดอยู่แล้ว เชื่อมั่น
มั่นใจ
ใช่มั่นใจว่าพี่ระดาดูแลได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
มั่นใจ
ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าดูรีวิวในเพจมาสักระยะหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ในเพจก็ขายบ้านให้ลูกค้าเยอะแล้วศึกษามาอยู่เป็นปีๆแล้วล่ะค่ะ
มั่นใจในตัวพี่ลดาด้วย
ค่ะ แทบจะทุกเคสเลยไหมเราก็เลยมั่นใจว่าพี่ระดาน่าจะพาเราซื้อบ้านหลัง.